ไม่มีต่างเลยครับนะเหมือนมากครับนะ
In my fume, she fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear. I'm doing a show, I'll be back soon. That ain't what she wanna hear. Now I got it in my room.
สวัสดีวัยรุ่นทรงหนาทุกคนนะวันนี้นะพี่นะจะมารีวิวรองเท้านะจอแดน One Low Reverse Mocha ตัวใหม่นะตัวนี้ครับนะเป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดนะแล้วที่อยู่ต่อหน้าทุกคนนะมีของแท้หนึ่งคู่ของปลอมหนึ่งคู่ครับนะวันนี้นะพี่จะมาครับนะเทียบรองเท้าแท้ versus ปลอมนะระหว่างของปลอมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับกับของแท้มูลค่า ห้าหมื่น บาทนะว่ามีจุดไหนแตกต่างกันบ้างนะอ่าในงานกล่องเนี่ยจะเป็นของแท้นะส่วนตัวเนี้ยจะเป็นของปลอมซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่างานปลอมเนี่ยเป็นอะไรที่มันไปไกลนะเราถึงต้องมีความรู้เพื่อการเทียบเท่าทันนะว่าเอ้ยเราซื้อมาเนี่ยเราจะถูกหลอกขายหรือเปล่านะเพราะเนี่ยงานปลอมแบบเนี้ยมันจะมีหลายเกรดมากนะไม่ไม่ว่าจะเป็น แอล เจ อาร์ แซด จี ผมก็ไม่ไม่มีความรู้ลึกซึ้งนะแต่ว่าตัวเนี้ยอ่าผมซื้อมาเป็นงานที่โหดที่สุดครับนะชื่อว่าเปลือยชิงหยวนครับนะซึ่งตัวเนี้ยจะไม่มีกล่องมาให้เพราะอะไรครับนะเพราะมันเป็นเกียรติที่สั่งทำมาเพื่อใส่สลับของแท้เท่านั้นมาแล้วก็ผลิตมาล็อตนึงจะน้อยมากหลักหลักร้อยคู่เท่านั้นแล้วก็ dealer ทั้งไทยทั้งจีนฮ่องกงเนี่ยก็จะแบ่งๆกันไปนะโดยอ่าในไทยตัวนี้ก็มีไม่เยอะครับไม่ไม่น่าถึงร้อยคู่นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะมีจุดไหนบ้างที่อ่าเหมือนและมีจุดไหนบ้างที่ตายนะเมื่อเราเทียบเทียบกับของแท้นะเดี๋ยวผมขอพูดกันว่าทำไมครับทำไม ตัวเนี้ยหลักหมื่นเนี่ยซื้อมาหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งนะทำไมถึงไม่ไม่มีกล่องครับเพราะว่าอ่างานเปลือยชิงหยวนเนี่ยเป็นเขาเป็นงานที่เอารองเท้าแท้เนี่ยแกะออกทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์ทั้งพื้นอ่าหนังนูบักแล้วเขาจะหาวัสดุที่เหมือนที่สุดและใกล้เคียงที่สุดนะในการทำรองเท้าเป็นงานปลอมขึ้นมาหนึ่งคู่นะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำกล่องขึ้นมาแล้วคือมีพ่อค้าหัวหมอนะหลายคนนะที่เอางานปลอมเนี่ยเปลือยชิงหยวนเนี่ย มาหลอกขายคนเป็นงานแท้นะซึ่งตั้งแต่นั้นมาครับนะทางบริษัทของเปลือยชิงหยวนเนี่ยเขาเลยแบบไม่ไม่ทำกล่องออกมาเพื่อให้แยกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะเป็นของปลอมนะเป็นงานสายสลับแท้นะเพราะถ้าเขาทำกล่องมาเนี่ยมันเป็นงานที่เหมือนมากเนี่ยมันจะทำให้คนที่ซื้อไปถ้าไม่มีความรู้มากเพียงพอเนี่ยจะถูกหลอกขายได้นะเดี๋ยวผมขอเริ่มเลยครับนะมาเรามาดูของแท้ก่อนดีกว่าครับนะนี่คือของแท้ครับนะเป็นรองเท้าที่ผมซื้อมาใส่กันนะนี่พี่ก็เลยมาเทียบไปดูครับนะเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองนะเราเลยลงทุนซื้อของปลอมแล้วถ้าเราซื้อพี่ซื้อของปลอมเนี่ยงานแบบกากๆเนี่ยงานแบบไม่ดีเนี่ยเกรดต่ำๆเนี่ยมาให้ ใครก็ดูออกครับไม่ไม่ต้องสอนดูผมว่ายังไงก็ดูออกเพราะว่ามันวัสดุ detail มีติ่งนู่นนี่นั่นมันดูง่ายอยู่แล้วนะแต่ถ้าเจอแบบนี้ล่ะอ่ะถ้าคุณเจอแบบเนี้ยถ้าผมไม่บอกว่าไหนแท้ปลอมคุณดูออกไหมครับ ดูออกไหมผมถามหน่อยว่าเนี่ยดูออกหรือเปล่า อ่า เหมือนมากๆครับนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าคือเหมือนมาก detail หนังนูบักด้านหน้าครับนะ เหมือนใกล้เคียงมาก โทนสีถือว่าใกล้เคียงมากๆ น้ำหนัก texture การสัมผัสถือว่าใกล้เคียงมากนะ เดี๋ยวผมขอบอกสิ่งแรกเลยครับนะ ที่ชาว sneakerhead ที่ได้รองเท้ามาต้องชมครับ ต้องดมก็คือดมกลิ่นครับ อ่าอ่าขอขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นที่กลิ่นที่คุ้นเคยครับกลิ่นที่คุ้นเคยครับ ไอตัวกล่องเนี่ยผมจะไม่พูดนะว่าของปลอมไม่มีกล่อง เอาแค่ตัวรองเท้าเลยเผื่อเราเจอกัน กลิ่นแตกต่างชัดเจนครับกลิ่นของแท้น่ะจะเป็นกลิ่นกาว กาวโรงงานที่ค่อนข้างนุ่ม นุ่มและมีกลิ่นที่ชัดกว่า แต่ของปลอมเนี่ยครับนะ งานเปลือยชิงหยวนเนี่ย มีกลิ่นแต่แทบจะไม่ได้กลิ่นเลยนะ มันเป็นกลิ่นที่เบามากครับนะ เป็นกลิ่นที่เบามาก ส่วนของแท้จะเป็นกลิ่นที่ชัด ชัดกว่าเยอะเลย อืมโอเคนะ นี่คือส่วนแรกครับนะ มา นี่จุดที่สองนะ จุดที่ควรต้องดูนะคือครับ ด้านนี้ครับ นี่ผมจะมี insert รูปให้ดูด้วยกัน อืมนี่นะ เห็นดูกันนะ ทุกคนเห็นไหมว่าวิงใกล้เคียงมาก แต่ของแท้เนี่ยครับนะอ่าของแท้อยู่ขวามือเนาะ ของแท้เนี่ยจะมีติ่งครับ ซึ่งของปลอมก็มีติ่งกันนะ แต่มีน้อยมาก มีแบบว่าแทบมองไม่เห็นแต่ของแท้จะมีติ่งมาเล็กน้อย นี่ของแท้นะ ติ่งเนี่ยคือของแท้แล้วก็การปักเนี่ยครับนะ ของแท้จะอยู่สูง สูงพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่อยู่ด้านบนเนี่ย พื้นที่ด้านด้านบนเนี่ยของแท้จะมีน้อยน้อยมาก แต่ของปลอมเนี่ยจะมีพื้นที่ตรงนี้เห็นไหม เหลือเหลือมาเยอะนิดหนึ่งครับนะ อ่า ส่วนการปักเนี่ยถือว่าใกล้เคียงมากๆ เส้น Air Jordan เนี่ยถือว่ามีความ ใกล้เคียง แต่ว่าจะยังคมสู้ของแท้ยังไม่ได้นะคำว่าจอแดนอ่ะตัว R ตัว O เนี่ยจะมีความคมสู้ของแท้ยังไม่ได้ครับนะ อ่า แล้วก็ อ่า วัสดุที่เป็นหนังครับ วัสดุที่เป็นหนังของแท้ด้านหลังเนี่ยจะมีความเรียบมากกว่าครับนะ เรียบมากกว่า ส่วนของปลอมเนี่ยเปยชิงหยวนเนี่ยที่ว่าโหดๆเนี่ยยังมีหนังที่ อ่า มีความหยาบกว่า ด้านหลังจะมีหนังที่เป็นความหยาบกว่านะ ของปลอมมีความเรียบกว่า แต่ส่วนหนังที่เป็นส่วนนี้ครับนะ ส่วนนี้ อ่า ของปลอมเนี่ยจะมีความหยาบ แต่ตอนนี้จะไม่หยาบนะครับ จะหยาบแค่ตรงนี้ อ่า ส่วนของปลอมเนี่ยจะหยาบหมดเลย หยาบทั้งด้านหลังและตรงนี้เลย วัสดุที่เป็นสีขาวตรงนี้นะ นี่คือจุดต่างนะ จุดแรกครับนะ สองครับ ผมอยากจะให้ทุกคนครับนะ ดู ดูที่ลิ้นครับ ลิ้นนะ ลิ้นคือส่วนที่เป็นหนาเขียนว่า Nike เนี่ย อ่า ผมจะ search search ภาพไปดูนะ แล้วแล้วดูตามผมนะครับนะ อ่ะ โอเคนะ ด้าน อ่า ให้ดูนะว่า ด้านนี้ครับนะ ด้านขวาเนี่ยเป็นของแท้นะ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นของปลอม อ่า ด้านขวาของแท้คือของแท้เนี่ยครับนะ สังเกตนะครับนะ ตรงขาตัว A ครับ ขาตัว A ครับ จะมี คือ texture ของขาตัว A ด้านหน้าเนี่ยผมจะชี้ดูนะ อ่า ตรงนี้นะครับนะ ขาตัว A เนี่ย เนี่ย ขาตัว A ตรงนี้ อ่า มันจะมีความงุ้มครับ ความงุ้มคืออะไร คือมันจะเป็น texture ที่ ขามันจะมีความงุ้มงุ้มงุ้มเข้าตัวเองครับนะซึ่งถ้าเราดูในมุมเสยเนี่ยมันจะมี ขีดแบบว่าความงุ้มแบบว่ามีจุดที่มันจะแตกต่างจากซึ่งของปลอมเนี่ยขามันจะชี้ออกขาตัวเองมันจะชี้ออกตรงๆมาเลยจะไม่มีความงุ้มแล้วก็ให้เราสังเกตกันนะสังเกตที่อ่าแค่ขาตัวเอเท่านั้นเองอ่ะ โอ้ย ช่องไฟ ใกล้เคียงมากๆนะโอ้ยเหมือนมาก โอ้ถ้าแบบว่าไม่มีของแท้เทียบผมบอกเลยว่าตาแตกครับนะ เหมือนมากๆนะเดี๋ยวผมอ่าจะดูคำว่าอีตรงอ่าแคส แจ็คแจ็คตัสเนี่ยของแบรนด์ Travis Scott เนาะอ่า อ่าเห็นแล้วผมเห็นจุดจุดต่างครับนะเห็นไหมครับว่าของปลอมครับเห็นขีดไหมขีดสามขีดครับอันนี้คือปลอมงานโหดเลยนะเปลือยชิงหยวนนะครับนะอ่าขีดสามขีดเนี่ยขีดมันจะมันจะตรงมันจะติดกับอ่า ขอบขอบขอบผ้าสีสีสีน้ำตาลเนี่ยแต่ของแท้ครับจะไม่ติดนะเห็นไหมครับขีดสามขีดเห็นไหม ของแท้จะไม่ติดครับแต่ของปลอมจะติดนะครับนะอ่านี่คือจุดต่างเนาะครับนะแล้วก็ครับนะอ่าอันนี้นะจุดต่างที่เราแบบสามารถเอาไปดูได้นะแล้วก็อ่ะ ลิ้นด้านในครับอ่าผมให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับนะลิ้นด้านในครับนะ โอ้ย โอ้โหผมบอกเดี๋ยวว่าไม่ใกล้เคียงมากๆครับนะถือว่ามีความใกล้เคียงมากๆครับนะ อ่าแต่ผมมีจุดหนึ่งจุดครับทุกคนดูตรงที่เป็นสัญลักษณ์ อี เอ็น ครับนะ อี เอ็น ของของปลอมเนี่ยครับนะของปลอมจะมีความแบบว่า พยายามเห็นไหม พยายามจะทำให้เหมือนแท้มากที่สุดครับนะเพราะว่าของแท้เนี่ยขาตัว E เนี่ยสามขีดเนี่ยจะไม่เท่ากันครับสองขีดขีดบนเนี่ยขีดบนเนี่ยครับนะจะมีความยาวกว่าขีดกลางจะสั้นกว่าแล้วขีดล่างจะยาวกว่าแต่ของปลอมเนี่ยพยายามทำให้เหมือนครับแต่ยังไม่คมครับอ่าสังเกตนะตรง อี เอ็น เลยอ่า อี เอ็น China ครับนะดูเลยครับโอ้โห ถือว่า ทำได้แบบว่าพยายามมากๆนะแบบว่าพยายามให้เหมือนมาแล้วนี่คือเปลือยชิงหยวนล็อตแรกครับเปลือยชิงหยวนเนี่ยเขาจะมีแบบหลายหลายล็อตมากยิ่งยิ่งนานของของแท้ยิ่งออกขายมานานเท่าไหร่ครับนะ ของปลอมจะยิ่งเหมือนขึ้นนับวันแต่นี่คือล็อตแรกครับนะอ่าถือว่าเหมือนมากนะผมว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะโอเคนะอย่างที่สองครับผมอยากให้ดูที่ดันทรงนะครับนะโอ้โห วัสดุใกล้เคียงมากเลยครับ โอ้โหโค้ดด้านในต่างต่างที่โค้ดด้านในครับนะ อ่าโค้ดโค้ดด้านในเนี่ยอ่าของของแท้จะมี อ่าข้างนอกเหมือนมากแต่ด้านในครับนะนี่นะด้านในครับเนี่ยของของแท้เนี่ยจะมีการการปักอักษรด้านในเนี่ยจะมีความคมและบางกว่าจะมีความคมและบางแต่ของปลอมเนี่ยไม่คมเท่าแล้วก็มีการปักที่หนากว่าลึกกว่าครับนะอ่าโอเคเนาะอันนี้คือ อ่าเรียกว่าดันทรงครับดันทรงอ่าโอเคนะจุดต่อไปนะเป็นจุดที่ ทุกคนต้องดูเลยครับนะเป็นจุดแรกที่ทุกคนต้องดูเลยครับนะก็คือครับเห็นไหม นี่ครับ หนังนูบักครับนะที่เป็นเอกลักษณ์ของจอร์แดน one Low Mocha ตัวนี้นะคือหนังนูบักของแท้เนี่ยฝ่ายสังเกตดีนะถ้าไม่มีเทียบเนี่ยดูยากมากแต่ของแท้เนี่ยจะมีความออกเทากว่าสีจะเทากว่าจะจะไม่ไปเชิงน้ำตาลจ๋านะและจะเป็นหนังนูบักที่มีความนุ่ม นุ่มมากกว่าของปลอมนะของปลอมก็นุ่มนะแต่ไม่เท่าครับนะไม่เท่าแต่ จะมีความน้ำตาลกว่าของปลอมเนี่ยจะมีความน้ำตาลกว่าแต่ของของของแท้จะมีความเทากว่า โอ้โห มาแล้วโอ้โหคุณดูนะผมให้ดูนะแล้วอันนี้คือถ้าเป็นแบบตัว Fragment นะครับนะ Fragment ตัวเก่าเนี่ยของปลอมส่วนใหญ่จะต้องตายที่ตัว C นะครับนะดูนะตัว C ตรงอ่าสัญลักษณ์ของของแบรนด์ของ Travis เนาะอ่าผมให้ insert ดูตัว C นะตัว C ด้านในเท้านะครับนะผมให้ดูรูปนะครับอ่าดูตัว C ครับนี่ ตัว C ครับของแท้เนี่ยจะจะเลยเลยออกไปนิดนึงครับซึ่งของปลอมก็ทำได้ใกล้เคียงมากเลยครับนะดูดิ โอ้โห องศา swoosh ครับนะดูนะเห็นเห็นเห็นตัว C นะครับตัว C จะเลยมานิดนึงครับคล้ายๆกับของแท้นะถ้าไม่มีเทียบเนี่ย ผมบอกเลยว่าตายนะแต่และมีอีกตัวครับนะนะครับคำว่าตัว S ด้านล่างครับนะของของแท้เนี่ยจะมีตัวอักษรที่ เลยมานิดหนึ่งแต่ของปลอมเนี่ยจะ มีแค่ตัว S ตัวเดียวนะก็ อ่าจะดูว่าไม่ไม่คมเท่าไหร่ครับนะแต่ก็แต่ก็ยังถือว่าใกล้เคียงมากๆครับนะเนาะอันนี้ก็เป็นจุดแรกที่เราดูก็คือ wing เนาะ wing ป้ายครับนะลิ้นครับแล้วก็ สีครับต่อไปครับเรามาเทียบ รู toe box ให้ดูครับรู toe box ด้านหน้านะครับ รู toe box ด้านหน้านะนี่คือทางเรานะลงทุนเอาของปลอมที่โหดที่สุดเลยนะดูนะครับนะรู toe ด้านหน้านะครับนะถ้าเราตัดตัดเรื่องสีออกไปเนี่ยสีเนี่ยของแท้จะมีความ fade และเทากว่านะครับนะตัวของปลอมเนี่ยจะมีความน้ำตาลที่เข้มกว่าเล็กน้อยนะแต่รู toe box เนี่ย โอ้โห จุดนี้ครับ ดูไม่ได้เลยครับผมบอกเลยว่า ไม่สามารถวัดได้เพราะรู toe box เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ โอ้โหความกลมความคมจุดไข่ปลาระยะห่างเหมือนเลยครับ รู toe box ไม่มีต่างเลยครับนะเหมือนมากครับนะอ่าเดี๋ยวผมขอดูจุดจุดเว้าก่อนจุดเว้าครับจุดเว้าคือจุดด้านนี้นะครับนี่จุดคือจุดตรงนี้ครับรอยเว้าเห็นไหมผมจะผมจะ insert ดูว่ามันเหมือนกันแค่ไหนนะอ่ะ รอยเว้าครับโอ้โห อ่า ถ้าถ้ามาเทียบกันจัดๆแบบนี้มาจะเห็นได้ว่านะรอยเว้าเนี่ยจะมีความเว้าที่ ไม่เหมือนกันนะแต่ถ้ามองแบบไม่มีเทียบเนี่ยผมว่าไงก็ตายครับนะเหมือนมาก โอ้โหรอยเว้าเนี่ยของอ่าผมต้องดมอย่างเดียวเลยนะ อ่า อันนี้ปลอมอันนี้แท้ครับนะ อ่า ของแท้เนี่ยครับนะ ของแท้จะมีการเว้าที่ รูค่อนข้างจะเล็กเรียวกว่า เห็นไหมครับ เล็กเรียวกว่าของแท้นะ ของแท้จะเล็กเรียวกว่า ของปลอมเนี่ยจะมีความตื้นกว่าเล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้นนะครับนะ ถือว่าใกล้เคียงมากครับนะ อ่า โอเคนะ นี่คือจุดต่างเนาะ ต่อไปแล้วผมอยากให้ดูที่ swoosh ครับ องศา swoosh บอกเลยว่า แทบจะเป็นองศา swoosh การชี้ที่ ที่แบบเหมือนกันเลยครับนะ แต่สุดที่ต่างจุดที่ต่างนะคือ วัสดุของ swoosh ครับนะจะแตกต่างกันครับนะ คือของของแท้เนี่ย อ่าจะจะมีความแบบว่าหนังเนี่ยจะมีการ อ่ายับและเรียบไม่ไม่เสมอกันนะ แล้วสีค่อนข้างจะเป็นสี สีครีมครับนะแต่ส่วนของปลอมเนี่ยจะมีหนังที่ยับแบบว่าเสมอกันเลยครับนะ ซึ่งแบบผมว่าแม่งอันนี้มันสวยกว่าของแท้นะเนี่ย แล้วจุดต่อไปนะผมพี่จะมาเทียบนะคือ ใต้ลิ้นครับใต้พื้นนะครับนะว่าใกล้เคียงมาก อันนี้เขาเคลมนะว่างานเปลือยชิงหยวนเนี่ยเป็นพื้นแท้เขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวพื้นแท้เขาว่านะผมก็ไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องของปลอมเท่าไหร่แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าร้านเราทรงหนา sneaker ขายของแท้เราเลยต้องมีของปลอมที่โหดๆเนี่ยซื้อมาเทียบตลอดเพื่อ อ่า มีความรู้การรับมือให้เท่าทันกับของปลอมยุคสมัยนี้นะว่าถ้าเราใช้ความรู้เก่าๆเนี่ยบอกเลยว่าตายครับดูดูเจอของปลอมกินแน่นอนนะอ่าอ่าอย่างแรกครับนะผมอยากให้ดูดาวครับ เหมือนมาก เหมือนมากนะครับนะอ่าผมเจอจุดแล้วครับนะผมเจอจุดแล้วที่มันจะ ไม่เหมือนกันครับนะมีจุดที่ไม่เหมือนกันก็คือครับนะผมอยากให้ทุกคนครับสังเกต ที่ K กับ E เนี่ย ของของแท้เนี่ยครับนะเขาจะมี ขอบด้านบนนะตัวอักษรเนี่ย K กับ E เนี่ยเขาจะชนกันพอดีครับนะแต่ส่วนของปลอมเนี่ย จะติดกันไปเลยครับ จะติดกันไปเลยครับจะมีความหนากว่าและตัว K กับตัว E เนี่ยจะติดกันไปเลยนะแต่ของปลอมเนี่ยจะไม่ติดแต่แค่ชนพอดีครับ ชนพอดีไม่ติดกันกันนะครับบอกเลยว่าใกล้เคียงมากๆผมให้เหมือนแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเหมือนมากครับใกล้เคียงมากๆเลยว่านะต้องเอาความรู้นี้นะไปเช็ครองเท้าในมือของตัวเองแล้วก็ระวังนะระวังโดดโดนงานเปลือยชิงหยวนหลอกขายครับนะมันเป็นงานที่ทำออกมาเพื่อสั่งแบบสั่งคู่ต่อคู่เลยสั่งทำมาเพื่อเอามาใส่สลับแท้จึงความความความตั้งใจของงานงานนี้ก็จะประมาณนี้นะแต่เราอ่าทรงทรงหา sneaker เนี่ยเอามาเทียบเลยซื้อเนี่ยของปลอมเนี่ยงานคู่เป็นหมื่นเนี่ยมาเทียบเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้เท่าทันนะว่าเอ้ยวันนี้ของปลอมมันมันมันไปไกลนะแล้วแล้วของแท้เนี่ยมันต่างยังไงตรงไหนบ้างนะโอเคนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาสรุปสุดท้ายให้ฟังนะว่ามีจุดไหนบ้างที่แตกต่างแล้วเราควรไปดูนะหนึ่งครับให้ดูเลยครับนะเนาะ wing ครับ wing ด้านหลังนะ wing ตรงนี้นะ wing wing จอแดนนะจุดสองครับพี่จะให้ดูครับก็คือ ลิ้นหน้าครับลิ้นหน้าเห็นไหมจุดต่อไปครับนะคือขีดสามขีดตรงรูปตรงตัว C ครับสามครับคือหนังนูบับ แล้วก็อ่าเนาะจุดที่เราดูก็คือนี่เลย ปั๊มด้านในครับนะโอเคนะแล้วก็กลิ่นเนาะเรื่องกลิ่นที่พี่บอกไปแต่กลิ่นเนี่ยเราก็บางทีผ่านการใส่ใช้งานมานานๆก็ดูไม่ออกครับนะอ่าแล้วก็เนาะเป็นจุดตัว K ตัว E ประมาณนี้นะก็หลักๆแล้วให้ดูประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ถ้ามันเหมือนเนี่ยแล้วก็ตัว C ตัว C ตัว C ด้านขวานะอันนี้พี่เอาด้านขวานะของปลอมเนี่ยจะจะขึ้นไปเยอะหน่อยแต่ของแท้เนี่ยปลายตัว C จะขึ้นไปนิดเดียวอ่าโอเคเนาะอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ทรงหนา sneaker มารีวิวคู่ไหนนะเม้นด้านล่างนะแล้วก็ก่อนอื่นนะใครกันนะที่กันนะ ถ้าคลิปนี้ครับมีคนเม้นใต้คลิป YouTube กันนะถึง หนึ่งพัน คนครับผมจะส่งแจกรองเท้าของปลอมคู่ละ หนึ่งหมื่น บาท ให้ฟรีครับน้องชายครับรู้เรื่องครับนะใครอยากเม้นไหนถูกใจครับเราจะสุ่มแจก Reverse Mocha เปลือยชิงหยวนฟรีๆคู่ละหมื่นเอาไปใส่หล่อๆน้องชายนะแต่ของแท้ไม่แจกนะของพี่เองครับผม อ่าคลิปนี้ขอฝากนะไว้เจอกันคลิปหน้า
Bye.